รายการชุมทางดาวทองช่อง 7 SD ร่วมกับพันธมิตรอินดี้ลูกทุ่งทั่วประเทศที่มียอดวิวกว่า 6,000 ล้านวิวในเดือนมกราคม 6,208,861,666 ล้านวิว ครั้งแรกที่เปิดออดิชั่นค้นหาศิลปินอินดี้คนต่อไป โอกาสของคุณกับการรวมพลังของค่ายสายอินดี้ทั้งประเทศ ต้นไม้มิวสิกแซ็คชุมแพ บิ๊กเลิฟมิวสิกวงกางเกง สาวมีแฮงเรคคอร์ดก้องห้วยไร่ถาคณิต รายไทยเรคคอร์ดต้าตจว
เมื่อเธอ
กีตาร์เรคคอร์ดออยแสงศิลป์ TMG เรคคอร์ดวงแอลกอฮอล์ สิงห์มิวสิกเตะตระกูลต่อ เปิดเวทีค้นหาศิลปินลูกทุ่งอินดี้คนใหม่กับการประกวดชุมทางอินดี้ เตรียมตัวให้พร้อมมาออดิชั่นวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้วันเดียวที่ศูนย์การค้า THE NINE พระราม 9 ลงทะเบียน 9 นาฬิกา สอบถามเพิ่มเติมโทร 0632035656 หรือลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่แฟนเพจชุมทางดาวทอง